ใครไม่โก้เลโก้ครับ
แล้ววันนี้ครับ เรากำลังคุยกับอีกหนึ่งคนที่กำลังตามความฝันของเขา ไม่ได้อะโอเค ขอต้อนรับเข้าสู่ อี พี สาม ครับ กับรายการ สิบห้า นาทีพี่ต่ออะไรอ่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณไผ่ทิพวรรณครับ
สิบกร
เอา โอเค วันนี้เราอยู่กับคุณไผ่ทิพากรครับ ก็คือกติกาของรายการนี้ก็คือง่ายๆครับ สิบห้า นาที เราจะให้คุณต่ออะไรก็ได้ แล้วก็พอเดี๋ยวพอตอนครบ สิบห้า นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจะได้อะไร คุณพร้อมไหม
พร้อม
โอเคได้งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลานะ โอเค พร้อมหนึ่งสองไปครับ
เอาจริงนะใช่ไหม
อ่ะ เริ่มต่อ ปกติคุณไผ่คุณเคยเล่นเลโก้มาก่อนไหม
เคยครับ
เล่นตอนอายุเท่าไหร่ ล่าสุดที่แบบได้จับเลยอะ
ประถม
ประถมเลยเหรอ
อือฮึ
อืมมันก็ถ้าในยุคยุคนี้สำหรับคุณถือว่านานไหม ถ้าจากอายุคุณตอนนี้ไปถึงประถม
โอ้โหนานนะมึงก็รู้อายุกู
ก็อาจจะแค่แป๊บเดียวแค่ปีสองปีถูกปะล่ะ
อือหือปีสองปีหน้ามัธยมมากเลยเนี่ย
เออ จะได้แหละ แบบของคุณตอนนี้คือคุณอยากจะต่อเป็นตัวอะไร
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่มีเหมือนกันเหรอ
ใช่ไปไม่เป็นละ
อ่ะมันก็อาจจะต้องเริ่มใหม่ไง คุณไผ่คุณทำงานอะไรอยู่อะ
เป็นฟรีแลนซ์ครับ
เป็นฟรีแลนซ์อ่าทำเกี่ยวกับอะไรอะครับ
production ทุกอย่างเลยครับ
production อ๋อเป็นคือทำเกี่ยวกับพวกอ่าวิดีโอทำภาพนิ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อือฮึ ครับ
อันนี้คุณอยู่อยู่แบบมีมีแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น house หรือเป็นทีมของคุณไหม
มีเรฟเฟอรี่ครับ
อย่างเดียวเหรอ
กูหลายเฮาส์เลยฮะ
อ๋อ ก็คือคุณทำอยู่กับหลาย house
ใช่ครับ
คือคุณเป็นคนหลายบ้านนั่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับคนบ้านเยอะฮะ
อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้คือเริ่มเริ่มเริ่มมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
เป็นหรือยังยังไม่รู้เลยครับ
ความรักคุณเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ดีฮะ
ดีดีแบบดีมากไหม
ดีกว่านี้ก็ไม่มีแล้วฮะ
อันนี้คือคุณ <laughs> อวยปะ
โอ้ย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 
แต่คือเขาไม่ได้อยู่แถวนี้ คือคุณคือแบบอันนี้คือความจริงในใจที่แบบว่าคุณพูดมาตลอด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ปกติคุณเป็นคนรักแฟนไหม
รักนะ
รักมากไหม
มากนะ
ผมเห็นเป็นเหมือนจะเป็นเฮลิคอปเตอร์หรือเป็นอะไรปะเห็นมีใบพัด
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อันนี้ก็
น่าจะใช่แหละ
ก็เริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
มาเป็นหนังอินเดียเลยเย่เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
มีใบพัด เคยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไหม
ไม่เคยเคยแต่ยืนอยู่ข้าง
แล้วตอนนั้นคุณไปทำอะไร
ๆไปถ่ายไงไปผู้ช่วยช่างภาพอันนั้น
อ๋อไปถ่าย ไปถ่ายเฮลิคอปเตอร์ ดีใจไหม
ไม่ดีใจเจ็บหน้า
เพราะว่า
ฮอลงจอดแล้วไปยืนอยู่ข้างๆฮอคิดว่าจะเหลือไหมล่ะหน้า
เฮ้ยมันเจ็บเหรอ
ทรายเซยมันพัดหายหมดอะ
เอาแล้วตอนนั้นคุณเป็นลงที่ไหนอะชายหาดเหรอ
ไม่อยู่แถวมอธรรมศาสตร์
แล้วทำไมมันมีทรายได้ไง
ก็เขามาลงจอดไง แล้วพื้นดินอะเศษดินไง
อ้าวแล้ว อ๋ออ่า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 
ฮอลงใครเขาให้อยู่ใกล้กันอะ
แล้วพอกลับมามันแสบหน้าไหม
แสบสิครับ
แสบผิวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ทรายมันเจ็บนะเว้ย
อุ้ยอันตรายว่ะตอนนี้ไปสี่นาทีครึ่งแล้วนะครับ
ยังไม่รู้จะไปไหนต่อเลยตอนแรกต่อไปแล้ว
เฮ้ยมันเดี๋ยว
ช่างภาพกูเสือกทำแบตเสื่อมมาซะอีก
มันเป็นธรรมดาของแบบว่าสาย
เหยียดเป็ด
production ไงมันต้องมีความผิดพลาดกันบ้างเออปกติชอบกินอะไรเนี่ย
ชอบกินข้าวแกง
ข้าวแกง
อือฮึ
ก็คือข้าวโดนแบบชอบโดนแกงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อย่างข้าวแกงนี่ชอบอะไรเมนูไหนที่แบบว่าเป็นพิเศษไหม
ข้าวแกงเหรอ
อืม
เมนูพิเศษของข้าวแกงเหรอ
ใช่
ต้มปลาทู
ต้มปลาทู
ต้มแกงกะทิปลาทูอะใส่บัว
ต้องปลาทูแม่กลองไหม
ไม่ต้องกรองก็ได้วางอยู่บนจานก็พอ
มีแบบว่า อ้าวตายแล้วยังไม่ทันพูดอะไรเลยขับรถยนต์เป็นไหม
เป็นครับ
อ้าวแล้วอย่างอ่ายี่ห้ออะไรที่แบบเป็นแบบแบรนด์ที่คุณชื่นชอบเลยยี่ห้อรถยี่ห้ออะไร
จริงๆก็ชอบนิสสันนะ
เพราะว่า
นิสสันที่ชอบเพราะว่าแต่ก่อนตาทำงานอยู่นิสสัน
อ่าก็เลยแบบว่า
ผูกพันกับตระกูลนี้
อ๋อ เอ๊ะอันนี้ชอบทำหล่นหรือว่าแบบ มันเป็นอุบัติเหตุ
มันเป็นอุบัติเหตุ
เอาเหรอรุ่นในใจที่แบบว่าเป็นรถนิสสันเนี่ย คุณอยากได้อะไร
หืม
คุณอยากได้รถรุ่นไหน
โอ้โหรถในฝันเลยนะเอาเป็นฝันนะ
อ่า
สกายไลน์
โอ้โหนี่สายซิ่งนี่
ในฝันไง
นี่คือคุณเป็นสายซิ่งนะ คือชอบเพราะว่าอันนี้หรือเปล่าชอบเพราะหนังเรื่อง The Fast หรือเปล่า
ชอบมาก่อนที่หนังเดอะฟาสจะออกอีก
เอาเหรอ
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าได้มาจะจะทำเป็นลายเหมือนในหนัง The Fast ไหม
นะ
ทำไมอ่ะ
เอา
มันสวยนะ ทรงของเขาอะทำ
ทำเหมือนเขาก็ไม่มีความเป็นของตัวเองสิ
อ๋ออ่ะแล้วคุณคุณจะแต่งรถยังไง ทำสียังไงมีมีในหัวไหม
ก็สี standard เขาเลยเขาสวยอยู่แล้วสีน้ำเงินอ่ะ
แล้วถ้าเขามาเป็นสีชมพูแบบบานเย็นนะ
ไม่ซื้อ
เอ้าก็เอามาทำสีได้ แต่จริงๆคุณก็เข้านะการที่แบบว่าคุณขับรถสีบานเย็นสีชมพูรถมาใช่ไหมสีชมพูบานเย็นขับมาจอดปุ๊บเปิดประตูมาเป็นหน้าคุณ
อ่าฮะ อ่าฮะ
โคตรเท่
โอเคเรากรีด
กรี๊ดแน่นอน
อืม
ยังไงก็กรี๊ด
อืม
ผมยังกรี๊ดเลย
กรีดว่า
ขโมยมาเนี่ย
กินกาแฟเยอะนะคุณอ่ะเดี๋ยวก็ตาแข็งนอนไม่หลับแล้ววันเนี้ย
อ๋อปกติผมติดนิโคตินอยู่แล้ว
โอเค
อย่างสีเหลือง
อย่าง yellow
อย่างมีด
อีโต
เก่งมาก
อย่างเตาอ่ะ
แล้วเตาก็ร้อนไม่ใบพัด
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ปกติคุณชอบไป camping ไหม
ชอบ
เป็นเป็นสายแคมป์คนหนึ่งไหม
ใช่
อย่างถ้าไปอย่างเงี้ยเขาจะมีเป็นแบบว่า อาสายสายดื่มสายทำกับข้าวสายนั่งชิล สายเฮฮาคุณคุณจะเป็นสายไหน
สาย support
สาย support อันนี้คือหมายถึงว่า
ตรงนั้นมันขาดอะไรผมก็ทำได้
เพื่อนคุณเป็นผู้ชายเขาขาดความรักเนี้ยคุณจะต้องไป กลายเป็นแฟนเขาอย่างเงี้ย
มันก็เกินไป
อ่ะ ไหนคุณบอกคุณเป็นสาย support ไง
support เฮียแต่ไม่ใช่ขนาดนั้น
แล้วถ้าเกิดว่าหน้ามันอ่ะ
หน้ามันก็ซับหน้า
ชอบจริงคนแบบไม่ตายมาอย่างคุณเนี่ยถือว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
หึ
ตอนนี้ถือว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ใกล้ละใกล้ละครับใกล้ละประมาณ
เอาใกล้แล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อ๋อโอเค ผมเสร็จแล้ว
เอาเสร็จเลยเหรอ
ผมรอคุณเลย มันสุดแบบถ้าเป็นถ้าเป็นรถแต่งก็คือตอนนี้ก็คือ ตัวสุดละตัวจบ อ่ะอันนี้ไม่ใช้เหรอ
ฮะ
ใบพัดแบบ สามารถเป็นใบพัดหกใบพัดได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ พอแล้วสี่ไปพัดพอแล้วเดี๋ยวมันพันกันเดี๋ยวมันตีกัน ใส่เยอะไปเดี๋ยวมันตีกัน
มันมันไม่ถูกกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่ใส่เยอะเกินไปมันแย่งกันทำหน้าที่ไง
อ๋อ
เหมือนว่าเราเอาของคนเยอะเกินไปไม่ก็แย่งกันทำงาน
อันนี้คือพูดความในใจ <laughs> บอกเรื่องเลโก้เลย
หมุนได้หมุน
เสร็จยังเสร็จยัง
เสร็จแล้วหมุนได้หมุนด้วย
อันนั้นถือว่าเราทุกคนเสร็จหมดแล้วนะ
ใช่
วันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยอ่าไหนคุณลอง present ของคุณสิอันนี้สรุปแล้วมันคืออะไร
อันนี้คือเต่า
เต่า
ใช่เต่า
แล้วมันหมุนได้ด้วยเหรอ
เต่าหมุนได้ เต่าบิน
เป็นเต่าบิน
ใช่
ผมเคยเห็นนะที่ท่าเต่าอันนี้คือมันอันเดียวกันปะ
โบราณกัน
อ๋อโคลาน
อ่านั้นมาอยู่ในตู้
ไม่อันนั้นคือเต่าเหยียบโลกไม่ไม่ขัดเลยอะไรอันนี้คือกิมมิคของมันคือ
อุ้ย เต่าบินอย่าแตะเอ๊
อันนี้คือ แตะไม่ได้เลย
แตะไม่ได้อย่าแตะแตะหลุดเลยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์โอ้ปีกเปิกหายหมด
สร้างมาแบบมีความมั่นคงมากเลยเนี่ย
ฮะ
แล้วอันนี้คือกิมมิคคือมันสามารถหมุนได้ใบพัด
บินได้ อ่า
เราพับอ๋อพับเก็บได้ด้วย
โอเคได้ด้วย
ก็คือเป็นเต่าโมฮอคทีนี้
เต่าฮอกไปเลยหัวแหลม
อ่าอันไหนคืออันไหนคือส่วนหัวเนี่ย
ๆนี่หัวแหลมๆ
อ๋อตัวนี้คือส่วนหัว
อยู่แค่นี้ จะต่ออันใหญ่มันต่อไม่ได้
และอันนี้คือขามัน
ใช่
และไอ้ข้างบนนี่คืออันเนี้ย
ปีกปีกประคองประคองประคอง
ออก ออกเป็นปีกเอาไว้ประคองเวลาขึ้นบิน
ประคองประคองมลบินใช่
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนมีปะ
ไอเต่า
ไอ้เต่านี่คือมาจากไหน
นั่งยิ้มอยู่นั่นนะไอเต่า
อ๋อคือคือ ได้แรงบันดาลใจมาจากคนรัก
君の虜になってしまう。
ใช่ไอเต่า
เขาเคยบินให้คุณดูไหมแฟนคุณอะ
เคยแต่คว่ำ
หรอ แบบคว่ำคือ
ลื่นมั่งเดินชนมั่ง
แต่คือเขาคิดว่าเขาบินได้อย่างเงี้ยหรอ
เขาน่าจะเป็นมีพี่ตูนเป็นเป็นไอดอลในดวงใจแหละ
อ๋อก็คือ
แต่เขาฟ้า
อ๋อคือแตะขอบฟ้าแต่ก็คือไปได้แค่แตะขอบกระเบื้อง
กระเบื้องเอยเสาเอยอะไรพวกเนี้ย
อ่าแล้วมีกิมมิกอะไรนอกจากนั้นไหมอันนี้ส่วนนี้คือส่วนไหนส่วนตัวเนี้ยส่วนท้ายเนี่ยอันนี้คือหางเหรอ
กระด้งหาง
อ๋อเป็นกระด้งเหมือนกัน
คันท้ายคันท้ายกันเป๋กันเป๋
อาคาอาอ๋อก็คือเหมือนเอ หางเสือใบพัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
หางเสือ
อันนี้ของผมทำมา เพราะผมนึกถึงคุณเหมือนกันได้แรงบันดาลใจมาจากอ่าที่คุณชอบแบบว่ารถนิสสันไง
อืม
ผมก็เลยแต่งเป็นรถซิ่งให้คุณ
อืม
เพราะพอมีเทอร์โบ
อืมมีเทอร์โบด้วย
เพราะผมนึกถึงคุณ เรื่องเทอร์โบเนี่ยผมนึกถึงคุณแล้วก็อันนี้ก็เป็น มีปีกไว้เหมือนกัน แต่คือว่าปีกนี้ไม่ไม่ได้เอามาเพื่อให้บินอันนี้ปีกเพื่อเวลามาเร็วๆแล้วก็ พอป
แอโรไดนามิกแอโรไดนามิก
ื๊บอ่าเป็นเหมือน aero อ่ะเป็นเหมือน aero อ่าใช่ใช่แบบเบรกอ่า
ช่วยเบรกช่วยเบรก
เพราะมันแรงมาก ก็คือมีพวงมาลัยสองสองอัน
ให้ขับเดินหน้าขับถอยหลัง
ใช่ คือถ้าถ้าคุณจะขับถอยหลังคุณก็ต้องมาอันนี้
พวงมาลัยหลัง
อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามาด้านหน้า
จะขับเดินหน้าก็ไปอีกพวงมาลัยหนึ่ง
อืม ก็คือเป็นเหมือนการออกกำลังกายในตัว
อ่า
อ่า ก็ ครบเครื่องครบแล้วนะครับสำหรับ สิบห้านาทีพี่ต่ออะไรอ่ะ วันนี้ก็ได้มาแล้ว ก็คือรู้แล้วว่าความฝันของ คุณไผ่ครั้งหนึ่งเขาก็อยากให้แฟนเขาบินได้เขาก็เลยเสนอสิ่งนี้ขึ้นมานะครับก็ยังไงฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยว่าใครจะ มาร่วมต่อเลโก้ผมวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนขอบคุณมากนะครับทุกคนเจอกันบ๊ายบายจ้า